ตัวใหญ่ ตัวใหญ่แฮงลูกมัน
อืม
เพศแม่แม่นบ่
เออแม่แม่
โอ้โอ้โอ้ยกินเลียกินไอ้นั่นสะดือลูก
มันแข็งไว้ได้งัวมันบ่คืองัว
อืมมันก็ อืม
มันคืออันอันอื่นหรอก
เออเลียสะดือให้ลูกนำพร้อม อืมเอาถ้าบ่เลียก็แมลงวันสิมาตอม
ตัวแม่
เออ เอ้ยเนาะงัวคลอดลูก อืมนั่นนั่น
มันจะกินดิ
เลียสะดือ
ไก่กินดิบอกเลี้ยเลี้ยเออ
เออ มันเลียซื่อๆเลียแบบว่ากันแมลงวันมาตอมมันนะ
อืม อืม
เออก็พยายามเลียไปจนแห้งอ่ะ
อืม
เออเลียไปแต่ละวันแต่ละวันเดี๋ยวมันก็แห้งไปเองอะนะ โอ้ยเนาะไอ้วิธีดูแลลูกน้อยเนาะของวัว ลูกเกิดมาก็ต้องดูแลสะดืออันดับแรก
เออมันโยงดีแต่ละลูกมัน
อืม ลูกเกิดมาก็ดูแลสะดือน่ะก็คือเลียเลียเลียไปเรื่อยๆเลียไปทุกวันทุกวันจนจนสะดือลูกแห้ง เพราะว่า โอ้โอ้ยล้มคันบ่เลียก็แมลงวันน่ะแมลงวันสิมาตอมเนาะ โอ้ย คือนอนนอนลงเสียงดังคักแท้ยังบ่แข็งแรงเนาะ
เอารถ
อ่ะอ่ะยืนยืนอ่ะยืนอ่ะโอ้ยเนาะ
เอาเครื่องตัดหญ้า
อ่ะยืนลูกยืนยืนยืนเออโอ้ยเนาะเอาซ้ำสิยืนได้อืมอืมอืมเออแม่ก็สะแม่เลียให้เออแม่เลียให้อืมแม่ก็เลียสะดือให้เอออืมอืมคลอดลูกก็เมื่อยบ่แห้งแล้วเนาะเว้าถึงคลอดลูกก็เหนื่อยแล้วก็ยังตั้งแต่มาเจอ เจอไอ้มดลูกทะลุออกมาข้างนอกอยู่อืมมดลูก มดลูกงัวเนาะหีงัวหีงัวคลอดยากหลายมันเลยทะลุออกมาข้างนอก สิตนแม่งัว